มาครับน้องๆ วันนี้เรามาพบกับอาณาจักรขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์นะครับ ร้านเราไม่ได้ขายแค่ Forza กับ XMAX นะครับ แต่ที่นี่เคยเป็นศูนย์ Ducati เก่า แล้วเรามีอะไร นี่ครับ Ducati เรามีให้เลือกถึง 5 คันสำหรับค่ายแดงนะครับผมว่าเราเริ่มแต่คันแรกก่อนเลยจะได้ไม่เสียเวลา คันนี้เป็น Ducati 821 นะครับผมเป็นปี 2016 นะครับ คันนี้มาพร้อมกับของแต่งเรียบๆหรูๆ เริ่มจากท่อ Termi นะครับ Termignoni นะฮะแล้วก็เป็นปั๊มเบอร์ 19 พร้อมกับกระปุก Rizoma มือคลัตช์ Brembo สำหรับคันนี้ที่แน่น ๆ เลยคือของโช้คหลัง Öhlins นะครับแท้นะครับกระปุกแก๊สครบ โอเค ประมาณนี้ คันนี้ผม service ใหญ่ให้แล้ว service ที่ผมนะครับก็คือเปลี่ยนสายพานเครื่องเซ็ตน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยอีก 15,000 โลค่อยไปเปลี่ยนสายพานเครื่องอีกรอบหนึ่งประมาณนี้ซื้อที่ไหนไม่ได้ service ซื้อที่นี่ 821 คันนี้ได้ service ใหญ่สำหรับคันนี้เป็นรถปี 2016 นะฮะก็เสนอขายอยู่ที่ 179,000 บาทนะครับซื้อไปไม่ต้องทำอะไรนะฮะกุญแจ 2 ดอก คันนี้เปิดดาวน์อยู่ที่ 54,000 นะครับผ่อน 4,200 กว่าบาท 48 งวดนะครับผมสำหรับใครที่ชอบ Ducati ประมาณนี้คันนี้เหมาะสมเลย คันที่ 2 คันนี้เป็นรถ Ducati 821 ที่แต่งเต็มมาก แต่งเต็ม full option นะแต่รถคันนี้ปี 2015 คันนี้ 2016 คันนี้ที่ได้หนัก ๆ เลย Termi เหมือนกัน แต่ที่ได้หนัก ๆ เลยคือล้อหลังล้อหน้าแล้วก็ pro arm เป็นของ Ducati 1199 นะครับผมก็คือเฉพาะชุดนี้แต่งแสนกว่าบาท คันนี้แต่ง 200,000 กว่าบาท ประมาณนี้นะครับ คันนี้ปั๊มซ้ายขวาเป็น Brembo ข้างหนึ่ง19 ข้างหนึ่ง16 อันนี้ไม่ได้เป็นสายคลัตช์แล้ว แต่เป็นคลัตช์กระปุกน้ำมัน เพราะว่าผ่านการทำ CNC กระปุกเรียบร้อย สายน้ำสายอะไรเรียบร้อยแต่งหมดแล้วนะครับผมสายน้ำหม้อน้ำอะไรอย่างเงี้ยเพราะ Ducati รุ่นนี้จะเป็นหม้อน้ำนะครับแต่ว่ารุ่นเก่าๆจะเป็น oil cooler ประมาณนี้แล้วก็ชุดคาร์บอนเกียร์โยงคันนี้เอาตรง full option นะครับผมสำหรับใครที่อยากได้คันนี้นะครับผมเสนอขายอยู่ที่ 185,000 บาท ใช้เงินออกรถ 60,000 ผ่อน 4,200 48 งวด ใช้เงินออกรถแพงกว่าคันนี้หน่อยนึง แต่ว่าผ่อนเท่ากัน ต่อกันที่ Ducati V4S นะครับผม V4S V4 กับ V4S ต่างกันยังไง อันนี้ขอให้ความรู้นิดนึง V4 ธรรมดาจะไม่ได้โช้คหน้าเป็นไฟฟ้านะครับโช้คหน้าหลังของ 4S จะเป็นไฟฟ้านะครับอย่าเพิ่งตกใจว่าเอ้าทำไมราคา V4 ธรรมดากับ V4S มันต่างกันเยอะจัง มันเป็น option ของรถนะครับแล้วคันนี้นะครับของแต่งมาผมบอกเลย คุณอาจจะมองเฮ้ย699 มันก็ราคาตลาด มันไม่ตลาดตรงมันได้ท่อ Termi ท่อ Termi เบิกใหม่ 200,000 กว่าบาท มือ 250,000นะผมบอกเลย ประมาณนี้เฉพาะท่ออ่ะหักออก 200,000นะคันนี้ผมเปิดขายอยู่ที่ 699,000 บาทหรือ 700,000นะครับเอาออก 200,000อ่ะเหลือเท่าไหร่เหลือ 500,000นะครับคันนี้คุ้มไหมแล้วเป็น V4S นะไม่ใช่ V4 ธรรมดาสำหรับใครที่หา V4 อยู่คันนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์สวยมากคาร์บอนครบอันนี้เราไม่เล่าดีกว่าเพราะว่ามันเป็นอะไรแบบของธรรมดานะครับชุดคลัตช์ชุดอะไรเงี้ยแต่ที่มันแพงๆเลยคือท่อ Termi สำหรับคันนี้ไมล์ 24,000 คันนี้เปิดราคาดาวน์อยู่ที่ 125,000 บาทนะครับตอนแรกซีลโช้ครั่วก็จัดการซีลโช้คเปลี่ยนให้เรียบร้อยเป็นคือรถโช้ค Öhlins เวลาเปลี่ยนซีลโช้ค Öhlins ผมบอกเลยต้องหาช่างที่ไว้วางใจได้ถ้างั้นหัวตรงนี้เป็นรอยหมดอ่ะแต่คันนี้ไม่มีรอยสำหรับคันนี้ใช้เงินออกรถ 125,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ที่ 14,000 กว่าบาท 60 งวดคนที่จะออก V4 ก็อาจจะต้องเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าทำงานที่เงินเดือนสูงหน่อยอาจจะประมาณ 50,000 ถึง 60,000 นะครับโอเคประมาณนี้คันนี้เป็น Ducati 796 ติดจองขออภัยคันนี้เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆก็ได้คันนี้เป็นคลัตช์ใสคันนี้แพงกับตรงนี้นะครับเฉพาะชุดนี้ก็ประมาณ 3-4 หมื่นละแล้วก็ตัวท่อเทอร์มิแล้วก็ของแต่งจุกจุกจิกจิกเกียร์ยงเกียร์ยงอะไรประมาณนี้โดยรวมคันนี้ก็แต่งไปประมาณ 7-8 หมื่นแต่ว่าผมเสนอขายแค่ 149,000 แต่ว่าจบไปแล้วก็คือลูกค้าจองจบสดไปมาดูคันนี้ดีกว่าสำหรับคันนี้นะครับจะเป็น 795 นะครับปี 2013 คันนี้เป็น ABS นะครับตัวที่มี ABS แล้วก็คือมีระบบความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมาพร้อมกับมือเบรกมือคลัตช์แต่งยางหน้าหลังใหม่ตัวท่อปกติมันจะเดินออกก้นแต่อันนี้เราเดินออกข้างเรียบร้อยนะครับรถสวยพร้อมใช้ไม่อยู่ที่ 26,000 นะครับผมสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะครับก็ผมเสนอขายอยู่ที่ 109,000 บาทเท่านั้นนะฮะคันนี้จัดไฟแนนซ์จะได้แค่ไฟแนนซ์เฮงลิสซิ่งนะครับดาวอยู่ที่ 53,000 ผ่อน 3,000 กว่าบาท 36 งวดนะครับ 3,100 36 งวดคือผ่อนเบาๆเลยแต่อาจจะใช้เงินออกรถเยอะหน่อยแต่ว่าผมแนะนำถ้าเป็นรถราคานี้จบสดดีกว่านะครับผมว่ามันจะได้ไม่จุกจิกเรื่องไฟแนนซ์นู่นนี่นั่นคันนี้จะได้ยางหน้าหลังใหม่ก็คือเอาไปเราใช้ยาวๆบางคนอ่ะอาจจะเฮ้ยพี่ซื้อร้านนี้ 99,000 แต่ว่าพี่ต้องไปเปลี่ยนยางนะต้องไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะเฮ้ยพี่ต้องไปไล่ระบบนะนู่นนี่นั่นนะราคาผม 109,000 แต่ผมเซ็ตระบบให้ครบนะครับประมาณนี้ใครที่สนใจนะครับรถร้านผม Ducati ค่ายแดงหรือรุ่นอื่นๆติดต่อผมได้ที่เพจร้านขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์สำนักงานใหญ่หรือโทร 0877226376 นะครับผมร้านเรามีเซลล์อยู่ประมาณ 220 กว่าคนนะครับแล้วก็มีทั้งเซลล์ประจำเซลล์ออนไลน์ยังไงใครที่จะซื้อกับใครซื้อได้หมดขออย่างเดียวโอนบัญชีร้านขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์บัญชีกรุงไทยเท่านั้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมฝากค่ายแดงไว้หน่อยสัก 5-6 คันใครที่สนใจอย่าลืมทักมานะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ